ความลับที่หลายคู่ไม่เคยรู้ ใครคือ CFO ตัวจริงของบ้าน คำตอบอาจไม่ใช่แค่คนเดียว หลายคนเชื่อว่าต้องมีคนหนึ่งรับผิดชอบเรื่องเงินทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่เคยทะเลาะกันเพราะเรื่องเงินบ้างไหมครับ คุณเป็นคนเดียวที่ต้องแบกรับภาระการจัดการเงินทั้งหมดในบ้านอยู่หรือเปล่า หรือกลับกันไม่มีใครอยากแตะเรื่องนี้เลย ปัญหาเหล่านี้แหละครับ ที่ทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนบ่อยที่สุด จริง ๆ แล้วแนวคิดที่ว่าคนเดียวต้องแบกรับภาระการเงินทั้งหมดมันไม่ยั่งยืนเลยนะครับ ลองคิดดูสิ บางคนถนัดเรื่องวางแผนลงทุนระยะยาว แต่อีกคนเก่งกาจเรื่องบริหารรายจ่ายประจำวันและจัดการหนี้ นี่คือโอกาสทอง แทนที่จะหา CFO คนเดียว ทำไมเราไม่สร้าง CFO คู่ที่เสริมกันล่ะครับ คุณอาจเป็น CFO ด้านการลงทุนและการเติบโต ส่วนคู่ของคุณเป็น CFO ด้านบริหารกระแสเงินสด และลดค่าใช้จ่าย การแบ่งหน้าที่ชัดเจนตามความถนัดและความสนใจ ไม่ใช่ภาระ แต่มันคือการทำงานเป็นทีม และที่สำคัญคือการสื่อสารกันตลอดเวลา สรุปคือ การเงินในบ้านไม่ได้ต้องการ CFO คนเดียว แต่ต้องการทีมที่เข้าใจบทบาทและสนับสนุนกันอย่างแท้จริง การคุยกันอย่างเปิดอกคือหัวใจสำคัญ แล้วคู่ของคุณล่ะครับ มีวิธีแบ่งหน้าที่การเงินกันยังไงให้ลงตัวและมีความสุข แชร์ประสบการณ์และเทคนิคของคุณในคอมเมนต์ให้เพื่อนๆอ่านกันหน่อย